ขาดระยะน้ำไม้น้ำส้อนพี่น้องเอ้ย ซั่วสิได้กิน ตักน้ำใส่อีกก่อน อืดเบิดแล้วเส้นแอ๋วเนี่ย มีปลาหมึกย่าง หนวดหมึก นั่นแหละ ซั่วสิได้กิน อันนั่งอยู่นี่ก็ได้ คนไปคนมา คาแต่ถ่ายรูปพี่น้อง คิดอยากแนวนี้ แล้วก็มีหมึกย่างพร้อม มาเด้อพี่น้อง ชิมหนวดหมึกก่อน จิ้มซีฟู้ด หนวดหมึก เอาจริงๆ หนวดหมึกที่แซ่บที่สุดคือหนวดหมึกกระดองนะพี่น้อง บ่แม่นอันนี้นะ หนวดหมึกกระดองมันสิบ่หยาบ มันสิกรอบ แต่ว่าบ่ค่อยได้ไปซื้อ แถวที่แอ๋วอยู่มันบ่ค่อยมีหนวดหมึกกระดองขายพี่น้อง หาซื้อนำแมคโครมีอยู่ โดนๆสิได้ไปเทื่อนึง อันนี้ก็หอมดี ย่าง ย่างออก ตูดมา อ๋อ คือทรงกินยากแท้บัดสิว่าพี่น้อง มันติดไม้ พอย่างแล้วมันก็ติดไม้ มะเขือพวง หรือว่าบักแข้งบ้านเฮาล่ะพี่น้อง กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บ ต้องสำหรับคนที่แบบ แข้วดีๆแน่เด้อสำหรับหนวดหมึกอันนี้ แข้วบ่ดีคือแอ๋วนี่ก็เตะเข้าโกเลยพี่น้อง กินได้คือกัน ทั้งมือทั้งช้อนเลยพี่น้อง บักถั่วอยู่ข้างหลัง โอ้ยเนาะ เอาไว้ก่อน หมึกเอียงก็เอิ้นหมึกเอียงพี่น้องแอ๋วก็บ่รู้คือกันหนวดสีม่วงๆอะนะ หนวดม่วงๆยาวๆ มันติดไม้หั่นเด้ ลืมเอาออกก่อนบ่รู้ว่ามันสิติดปานนี้พี่น้อง ว่าแม่นสิกินง่ายนะใส่ไม้ <laughs> ก็เลยบ่ได้ถอดออก ที่ใดแท้ดึงก็บ่ออกติดไม้ กล้องก็ใกล้โพดเนาะ ก้มไปเนี่ยมันสิตื่นเลย ตั้งกล้องสิติดหน้าเจ้าของล่ะ หอม กรอบดีดี มาแข่ง อันนี้ก็มีนะพี่น้อง ให้เจ้าของกินได้ส่ำนี้ <laughs> กินได้ส่ำอิ่มแล้วพี่น้อง ซื้อมาหลายส่ำใดก็ได้ เคยซื้อข้าวตอนหิวๆ ซื้อมาหลายคัก สุดท้ายก็กินได้ส่ำเก่า เขาจั่งว่ากล่องข้าวน้อยฆ่าแม่เนาะพี่น้อง <laughs> หิวแฮงๆ ย่านแต่บ่อิ่ม สุดท้ายก็กินบ่เบิด ผักบุ้งหั่น ไปกินกับสุกี้มื้อเช้านี่กินบ่เบิด จั่งซี้ล่ะ แข้วบ่ดี เลยหย่ำโดนพี่น้อง <laughs> ปลาหมึก ขนาดกินสองไม้แล้วเนี่ย สู้ขนมจีนข้อยบ่ได้เลย แป๊บหนึ่งนะพี่น้อง เอา สิได้ไปหายายพรก่อนจ้ะพี่น้อง กะขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชมนะจ้ะ มื้อนี้กะขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ โทรมาตอนเฮ็ดคลิปพอดีพี่น้อง ไปแล้วจ้ะ